เขียน
ถ่ายวิดีโอเหรอ จี้เรียกว่าดีจี้เรียกว่าดี เขากำลังวาดรูปอยู่นะคะ ใคร
เอามือวาด
ที่จะมาเรียนวาดรูปก็ได้นะคะ วันละ1 บาท
บาย
จบแล้วค่ะ จบแล้ว
บายมานั่งสิ
เนี่ยคนนี้เข้ามาเรียนนะคะวาดรูปดอกกุหลาบ จริงๆเขาวาดหัวแตกมากเลยค่ะแต่เขาฝึกได้นะคะ จริงๆอันนี้เป็นดอกไม้นะคะ สอนให้เขาวาดได้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เรียนได้1 วัน1 บาท จบแล้วจบแล้วจบแล้ว เขียน ว่า ทำยากเหรอ?